20 ปีผ่านไปสุดท้ายก็อาจจะไม่สามารถนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้นะคะและถ้าหลังจากนี้เกิดคดีความเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนจริงๆควรจะมีกระบวนการอย่างไรต่อไปพูดคุยกับคุณอังคณา นีละไพจิตรค่ะประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองวุฒิสภาและอดีตผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาติค่ะสวัสดีค่ะคุณอังคณาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอังคณาคะถ้าจะพูดกันตรงๆคงจะเหลือแค่ปาฏิหาริย์แล้วล่ะค่ะที่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษได้หรือว่าหาคนรับผิดชอบนะคะคุณอังคณามองว่า
ค่ะ
20 ปีที่ผ่านมามองกระบวนการที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะ
คือดิฉันอยากจะเรียนว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาติดตามมาโดยตลอดนะคะเขาเรียกร้องความเป็นธรรมมาโดยตลอดนะคะเขามาหากรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติตั้งแต่ชุดที่1จนถึงชุดที่ดิฉันเองปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะเขาพยายามที่จะหาความยุติธรรมให้กับคนที่เสียชีวิตมาโดยตลอดนะคะวันนี้ดิฉันเองก็ค่อนข้างประหลาดใจนะคะที่เห็นความเห็นของกฤษฎีกานะคะ
ครับ ครับ
ที่กฤษฎีกาเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ได้เรื่องเร่งด่วนต่อความมั่นคง
อืม
ทั้งที่จริงแล้วเรื่องนี้นะคะเกี่ยวพันโดยตรงกับความสงบเรียบร้อยในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นการปฏิบัติงานของรัฐที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะกฤษฎีกายังให้ความเห็นว่าขัดต่อหลัก กฎหมายอาญาสากลซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยกฤษฎีกาควรที่จะไปมองหลักกฎหมายสิทธิมนุษยชนเพราะประเทศไทยเองเนี่ยเป็นภาคีอนุสัญญาสิทธิมนุษยชนหลายฉบับ
ครับ
และคดีที่การละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะร้ายแรงที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยจะต้องเป็นคดีที่ไม่มีอายุความ
อืม
เมื่อสักครู่นี้ค่ะไม่กี่นาทีนี้ คณะผู้เชี่ยวชาญสหประชาชาตินะคะได้ออกแถลงการด่วนนะคะถึงประเทศไทย
ครับ
โดยที่เขา พาดหัวว่าอายุความเนี่ย จะต้องไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะต้องไม่ปฏิเสธความยุติธรรม กรณีการเสียชีวิตของคน78 คนนะคะคือญาติจะต้องเข้าถึงความยุติธรรมได้เขาบอกว่าญาติเนี่ยรอคอยความยุติธรรมมาเกือบ2 ทศวรรษ และเขาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีความพร้อมรับผิดนะคะคือเขาใช้คำว่า accountability นะคะญาติจะต้องรู้ความจริงนะคะและได้รับการชดใช้เยียวยานะคะการชดใช้เยียวยาไม่ใช่การ
ครับ อืม
ให้เงินเหมือนที่ท่านนายกแพทองธารพูดนะคะไม่ใช่ให้เงินอย่างเดียวแต่การเยียวยาด้านความยุติธรรมด้วย
ครับ ครับการเยียวยาความยุติธรรมที่ว่าเนี่ยคืออะไรครับนอกจากตัวเงินที่ภาครัฐอ้างนอกจากคดีความที่เคยฟ้องฝั่งผู้ชุมนุมแล้วถอนไปแล้วเนี่ยมีอะไรหายไปในช่วง 20 ปีนี้ครับ
คือสังเกตนะคะหลังจากที่ศาลมีคำสั่งไต่สวนการตายเมื่อปี 2552 2552 จนถึง
ครับ
2567 เกือบ15 ปี
อืม
ที่ไม่มีการดำเนินการอะไรเลยนะคะอัยการไม่เฉลียวใจเลยเหรอคะว่าทำไมตำรวจไม่ส่งสำนวนการ
ครับ
ทำคดีส่งให้อัยการสักทีว่ากรณีเพราะว่าศาลบอกว่า คน 78 คนเสียชีวิตระหว่างการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่และทำไมตำรวจจึงไม่ทำสำนวนส่งให้อัยการ
ครับ ครับ
อัยการก็ไม่เคยเฉลียวใจและไม่เคย เร่งรัดตำรวจเลยว่าเมื่อไหร่จะทำสำนวนคดีส่งมาให้
อืม
ในขณะที่ตำรวจก็บอกคดีหาย15 ปีตรงนี้มันหายไปไหน
ครับ
โดยที่รัฐไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยค่ะ
ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมยังไงครับในวันที่ตำรวจบอกว่าสำนวนคดีซึ่งมีคนติดตามเยอะขนาดนี้มีความสูญเสียเยอะขนาดนี้มันหายไป
ค่ะ คือมันทำให้เห็นเลยว่ามันมีการเลือกปฏิบัติในการใช้กฎหมายนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ทำผิดเจ้าหน้าที่ไม่เคยได้รับโทษแม้กระทั่งการนำเจ้าหน้าที่มาขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมยังเป็นไปได้ยากเลยแต่เมื่อประชาชนทำผิด ประชาชนกลับต้องรับโทษเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำในการปฏิบัติ นะคะในการบังคับใช้กฎหมายซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากและถือว่าเป็นการเยียวยาที่สำคัญที่สุดนะคะตามหลักสากลไม่ใช่การให้เงินแล้วจบไม่ใช่
ครับ
ค่ะก่อนหน้านี้คุณอังคณาเสนอเรื่องการออกเป็นพรก.หยุดอายุความขยายอายุความด้วยเชื่อว่าอันนี้คือเป็นความหวังสุดท้ายของผู้เสียหายนะคะแต่เมื่อสักครู่นี้ได้ฟังเสียงท่านนายกไปแล้วบอกว่าขัดกับรัฐธรรมนูญคุณอังคณามองยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คืองี้ค่ะอย่างที่บอกเลยนะคะว่ากฤษฎีกาเนี่ยตีความตามตัวอักษรนะคะกฤษฎีกาไม่ได้ตีความตามข้อเท็จจริงด้วยเพราะว่ากฤษฎีกาไปอ้างรัฐธรรมนูญว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งๆที่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเพราะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์
อืม
ที่เปราะบางอยู่แล้วในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนี้มันเกี่ยวโดยตรงอยู่แล้วนะคะถึงได้บอกนะคะว่ากฤษฎีกาตีความตามตัวอักษรแต่ไม่ได้มีข้อเท็จจริงมาประกอบในการใช้ดุลพินิจที่จะตีความตรงนี้ก็เลยทำให้รัฐบาลเองก็ใช้ข้ออ้างตรงนี้มาเป็นเหตุผลว่าก็ออกพระราชกำหนดไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้
ครับ ครับ แต่ในทางกฎหมายเนี่ยประเทศไทยก็อาจจะถูกมองไม่โอเคเหมือนกันนะครับถ้าเลือกใช้พรกขยายอายุความของคดีใดคดีหนึ่งเป็นพิเศษ แล้วคดีอื่นๆล่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ เราต้องแยกกันนะคะคดีอาญาปกติ
ครับ
กับคดีการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงซึ่งกฎหมายสิทธิมนุษยชนเนี่ยมองเรื่องนี้ต่างกันนะคะในเรื่องของคดีอาญาปกติเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ไปนะคะแล้วต้องมีอายุความกฎหมายนะคะทั่วโลกเลยจะให้ความคุ้มครองกับผู้ต้องหาและจำเลยมากนะคะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะให้สิทธิประกันตัวอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะเพราะให้ความสำคัญกับการคุ้มครองผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาหรือจำเลยมากแต่กฎหมายสิทธิมนุษยชนเนี่ยระบุ ชัดเจนนะคะว่ากรณีที่รัฐเป็นผู้ละเมิดนะคะและทำให้เกิดการสูญเสียของประชาชนผู้คนจำนวนมากเนี่ยกฎหมายเหล่านี้ไม่มีอายุความ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยแทบจะ 100% แล้วครับว่าการออกพรก.เนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่ๆน่าจะไม่ทันในวันพรุ่งนี้ที่คดีจะหมดอายุความ ถ้าจะสู้ต่อเนี่ยคดีนี้ยังเดินไปทางไหนได้บ้างครับ
คือในกลไกระหว่างประเทศนะคะก็ยังมีเรื่องของอำนาจศาลระหว่างประเทศนะคะหรือที่เราเรียกว่า universal jurisdiction นะคะซึ่งในประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยหลายประเทศเนี่ยยัง ใช้กฎหมายลักษณะนี้อยู่นะคะยกตัวอย่างนะคะ พลเอกพิสารที่อยู่ที่อังกฤษนะคะ รัฐบาลอังกฤษเนี่ย อาจจะไม่ส่งตัวพลเอกพิสารกลับมานะคะกรณีที่รัฐบาลไทยนะคะหรือศาลไทยเนี่ยอัยการเนี่ย
ครับ
ส่งข้อกล่าวหาของพลเอกพิสารไปที่อังกฤษนะคะและแต่รัฐบาลอังกฤษสามารถที่จะนำพลเอกพิสารขึ้นศาลอังกฤษและใช้กฎหมายอังกฤษในการตัดสินได้นะคะในประเทศยุโรปอีกหลายประเทศก็เหมือนกันนะคะถ้าหากว่ามีการร้องเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องจากญาติหรือผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยร้องไปที่รัฐบาลนั้นๆนะคะว่าบุคคลกลุ่มนี้เป็นคนที่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้เกิดการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก รัฐบาลที่มี ระบบ Universal Jurisdiction เนี่ยนะคะอำนาจของศาลระหว่างประเทศเนี่ยเขาสามารถที่จะพิจารณานะคะและไม่อนุญาต ให้บุคคลเหล่านั้นเข้าประเทศถ้าบุคคลเหล่านั้นเข้าประเทศก็จะถูกจับ กลุ่มและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นๆซึ่งกรณีแบบนี้เคยมีการใช้มาแล้วนะคะอย่างกรณีของโรฮิงญาอะไรแบบนี้เป็นต้นก็มีการไปฟ้องในศาลที่ใช้อำนาจศาลระหว่างประเทศได้อะค่ะ
ค่ะจนถึงนาทีนี้คุณอังคณายังหวังที่จะได้เห็นอะไรหรือรัฐบาลควรจะแสดงออกไปในทิศทางไหนได้อีกบ้างคะ
คือดิฉันก็รู้สึกเสียใจมากเลยนะคะที่ท่านนายกออกมาพูดเหมือนกับว่ามันไม่มีทางทำอะไรแล้วรัฐบาลได้ทำเต็มที่แล้วเยียวยาไปแล้วคืออันนี้เป็นการตอกย้ำด้วยซ้ำว่าก็ให้เงินไปแล้วจะเอาอะไรอีกนะคะซึ่งฉันคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะฉันคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกพยายามที่จะแสดงความเห็นอกเห็นใจเนี่ยสิ่งที่น่าจะทำมากที่สุดคือดิฉันอยากให้ท่านนายกได้ไปคุยกับพวกผู้หญิงพวกแม่ๆที่สูญเสียลูกได้ไปคุยกับคนที่พิการคนที่ถูกทับซ้อนอยู่จนกระทั่ง
ครับ
ร่างกายเนี่ยเลือดไม่ไปเลี้ยงนะคะอวัยวะใช้การไม่ได้ไปฟังพวกแม่ๆเขาว่าเขาผ่านมา 20 ปีเนี่ยเขาต้องเผชิญอะไรบ้างโดยเฉพาะความทุกข์ทรมานทางจิตใจไม่ต้องเอาเจ้าหน้าที่ไปนะคะ ดิฉันเองก็ยินดีที่จะพาไปนะคะ แล้วก็ไปฟังเสียงของเขาจริงๆ และทำยังไงที่จะช่วยเขานะคะในการที่เขาจะได้รับความยุติธรรม ถ้าหากคิดว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหมดคดีหมดอายุความไปเนี่ยรัฐบาลก็มีหน้าที่สำคัญต่อไป ต้องมีการปรับปรุงกฎหมายนะคะให้คดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงต้องไม่มีอายุความ แก้ไขนิยามของคำว่าผู้เสียหายนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยคือกฎหมายไทยเนี่ยผู้เสียหายคือคน สามีภรรยาที่จดทะเบียน สมรสนะคะพ่อแม่ลูกเมีย คนเหล่านั้นน่ะหลายคนนะคะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายแพ่งคนภรรยาทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องเพราะงั้นเนี่ยต้องแก้นิยามของผู้เสียหายให้สอดคล้องกับพรบทรมานอุ้มหายซึ่งมีนิยามความของผู้เสียหายใหม่ที่กว้างกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องสร้างกลไกป้องกันโดยการที่ต้องมีกฎหมายนะคะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรงต้องไม่มีอายุความนะคะ และรวมถึงการให้สัตยาบันธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
20 ปีต้องไม่สูญเปล่า อย่างน้อยมีความหวังอยากจะเห็นการปฏิรูปนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอังคณาค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ